สวัสดีค่ะ อยู่กับเสบียงพอดีคำนะคะ กับรายการปันเสบียงความรู้คู่ครัวค่ะ วันนี้ตูนนะคะจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักคำว่าเสบียงกันค่ะ เสบียงเป็นคำภาษาไทยนะคะ สะกดว่าสระเอ สอเสือ บอใบไม้ สระอี ยอยักษ์ งองูค่ะ หรือภาษาอังกฤษนะคะคำว่า provision ค่ะ ก็คือภาชนะในการใส่อาหารใช้ในการเดินทางไกลนั่นเองค่ะ เรามักจะได้ยินคำว่าเสบียงบ่อยๆนะคะ ที่นำไปใช้ต่อท้ายคำพูดนะคะ อย่างเช่นคำว่าเสบียงทิพย์ เสบียงอาหาร เสบียงนานะคะ และก็เหมือนกับรายการของเราค่ะ ปันเสบียงนั่นเองค่ะสำหรับรายการปันเสบียงเรานะคะ ก็คือเรามีคอนเซปต์ในการที่จะแชร์ความรู้ในการประกอบอาหารค่ะ แนะนำวิธีขั้นตอนง่ายๆในการประกอบอาหารนะคะ รวมถึงขั้นตอนการถนอมอาหาร การเก็บวัตถุดิบสำหรับการประกอบอาหารค่ะ ก่อนจะถึงทริคดีๆนะคะ ขอนำทุกท่านไปรู้จักคำว่าเสบียงพอดีคำของเราก่อนนะคะ เสบียงพอดีคำนะคะ เกิดจากคนท้องถิ่นนะคะ อยากที่จะนำอาหารในภูมิภาคของเขานะคะ ออกมาสู่ตลาดหรือทำให้คนอื่นๆรู้จักมากขึ้นนะคะ จากที่คนไทยเราเองเนี่ยมีอาหารในท้องถิ่นที่มีมากมายเลยนะคะ อย่างที่เรานำเข้ามาให้ทุกคนรู้จักก็คือเสบียงพอดีคำเป็นอาหารจากท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งความหมายที่มาประกอบคำว่าเสบียงพอดีคำก็คือคำว่าพอดีคำค่ะ พอดีคำก็คือคนไทยเรานะคะชอบทานอาหารที่พอดีคำพอดีห่อนะคะ ทานอย่างพอดีนั่นเองค่ะ นี่คือที่มาที่ไปของชื่อแบรนด์เสบียงพอดีคำของเราค่ะ เสบียงพอดีคำนะคะ เกิดจากแนวความคิดที่เราต้องการจะนำอาหารท้องถิ่นที่มีรสชาติดั้งเดิมออกสู่ตลาดให้กับผู้คนได้ลองลิ้มชิมรสอาหารที่มีรสชาติอร่อยของครัวไทยนั่นเองค่ะ มาถึงช่วงทริคเสบียงกันนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการในการเก็บผักสดอย่างไรให้อยู่ได้ยาวนานค่ะ โดยปกติแล้วเวลาที่เราเดินไปตลาดนะคะ เราซื้อผักสดมาเนี่ย เราอาจจะซื้อมาไม่ได้พอดิบพอดีกับการปรุงอาหารในแต่ละครั้งนะคะ เราก็อยากจะเก็บผักสดนั้นไว้ใช้ในครั้งต่อไป อ่า เราจะเอาไปให้เพื่อนบ้านก็คงกระไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเก็บผักสดกันดีกว่าค่ะ ให้ใช้ได้อย่างยาวนานในครั้งถัดๆไปนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ นำผักที่มีนำไปล้างให้สะอาด ถ้าเป็นผักจำพวกใบ แกะใบทีละใบ ถ้ามีเปลือกนะคะ เช่นพวกหอมแดงกระเทียมให้ปอกเปลือกก่อน หลังจากนั้นสะเด็ดน้ำให้แห้ง ซับให้แห้งด้วยกระดาษทิชชู่หรือผ้าก็ได้นะคะ เตรียมกล่องหรือถุงซิปล็อกไว้ค่ะ ในกรณีที่เราอยากจะเก็บผักไว้ในกล่องนะคะ ให้นำทิชชู่มารองใต้กล่องและนำผักมาวาง และปิดทับด้านบนด้วยทิชชู่อีกครั้ง และแช่ตู้เย็นเป็นอันที่เรียบร้อยค่ะ แต่ถ้ากรณีที่เราเก็บในถุงซิปล็อกนะคะ เก็บในถุงได้เลย และไล่อากาศในถุงออกให้มากที่สุด นี่แหละค่ะเทคนิคง่ายๆนะคะในแบบฉบับของปันเสบียงค่ะ อี พี นี้นะคะก็ฝากกันไว้ประมาณนี้ค่ะแล้วไว้พบกับรายการปันเสบียงครั้งถัดไปนะคะรอติดตามชมกันค่ะว่าเราจะมีทริคดีๆเด็ดๆอะไรมาฝากผู้ชมกันนะคะรอติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ